Action Action
สวัสดีครับ ผมเซลเกมครับ
สวัสดีครับผมเซลเบียร์ครับ
ครับ วันนี้นะครับ เขาจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับคุณเบียร์
ครับ
เพิ่งลงจอดเมื่อวานนี้เองนะครับ ครับ ก็คือเจ้าตัวกระทิง แอล สี่ศูนย์สองแปด ครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับคุณเบียร์ นะครับ ตัวนี้เขาจะมาเบิ่งตัวที่แตกต่างจาก แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ครับ อ่าชุดแรกนะครับ ครับ มาโดยที่นะครับ ไฟ daylight นะครับ ไฟส่องสว่างครับ สวยงามนะครับตัวนี้ เพิ่นให้นิยามเข้ามา อ่ากระทิงนะครับ กระทิงดุนะครับคุณเบียร์เจ้ากระทิงนะครับ มาโดยฝากระโปรงนะครับออกแบบรูปแบบใหม่นะครับ ครับตัว front guard นะครับ นำเสนอนะครับตัว front guard นะครับแบบใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ ครับลูกค้าสามารถ สามารถเปิดฝากระโปรงได้เลยนะครับ โดยที่บน ยก front guard เหมือนกับตัว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ครับ นี่ครับดึงขึ้นเลยครับ อ่า ครับ มาเบิ้งอีกตัวจุดหนึ่งนะครับพี่นพพี่นพครับ
ครับผม
ครับตัวนี้เป็นพิเศษเพิ่มเติมนะครับ เป็นเส้นเสือนะครับ เซ็นเซอร์อ่าจับนะครับ ตัวนี้เป็นเพื่อเข้าแบบว่า กองตันนะครับทำงานไปนะครับทำงานไป ตัวนี้ก็จะมาโชว์ที่หน้าปัดนะครับ หน้าปัดถ้าท้ายหน้าปัดตอนนี้อาจจะบ่เห็นขึ้นนะครับ
เพราะว่ากองยังไม่ได้ตันนะครับ
ยังบอสตันครับรถว่าได้ใส่งานตอนนี้ก็โชว์แค่ลูกร้อยครับแบตเตอรี่นะครับถ้าสมมติว่าอ่ากองเข้ามีอาการตันนะครับรถวูบรถอย่างนี้ครับ ตัวนี้จะขึ้นอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่บริเวณนี้ครับ ครับ ตัวนี้ครับจุดแดงครับ จุดต่อไปนะคุณเบียร์เสริมนะครับคุณเบียร์
เอาไป
ครับ
จะเป็นท่อไอเสียนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะปรับองศานะครับให้ อ่าแหงนขึ้นมากว่ารุ่นเดิมนะครับผม ตัวนี้บ่อ่าเพื่อ บ่ให้ควันนะครับมา สู่เขาล้อนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็น อ่าเบาะนะครับเบาะตัวนี้จะ
บอก
เป็นรูปแบบว่าใหม่จะเป็นเหมือนอ่า เอ็ม หกสิบสอง นะครับ เอ็ม หกสิบสอง ตัวนี้ก็สามารถนะครับปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับปรับสูงต่ำได้ตัวนี้จะมีสปริงนะครับ ตัวนี้จะ ลดอาการเมื่อยล้าขณะทำงานครับผม
นะ ได้เลย
มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับ
ครับผม <coughs>
ก็เป็นด้านหลัง
ด้านหลังก็จะมีเสริมความแข็งแรงขึ้นมานะครับนิดนึงครับตรงชุด หูโซ่ด้านข้างนะครับ เสริมความแน่นขึ้นมานะครับเพิ่ม เพิ่ม ออกเข้าไปนะครับเวลาชุดล่างนะครับแต่จะบ่ ชำรุดไง มาโดยนะครับ ไฟครับไฟ แอล อี ดี นะครับ รูปแบบใหม่นะครับ รูปแบบใหม่ ครับไฟส่องสว่างนะครับด้านหลัง คงจะเป็นไฟสีเอ่อ แอล อี ดีเทียมนะครับ
แอล อี ดีสีส้ม
ครับผมบอกว่าอาจจะ ส่องด้านหลังอีกสิอาจจะ เอ่อรบกวนสายตานะครับคนมาด้านหลังนะครับ แล้วก็ จุดอีกจุดหนึ่งครับเล็กๆหน่อยๆก็จะเป็น แบบเก่านะครับ แบบเก่าเลยเป็น cable tie รัดเนาะครับ
ครับ
แบบใหม่นะครับก็จะมีจุดยึดล็อกด้วยนะครับ แล้วก็มีปลั๊กนะครับ
สวยงาม
ปลั๊กแบบสวยงามแบบสามารถเปลี่ยนได้เองได้นะครับ ตัวนี้ก็ยึดมากนะครับ ตัว cable tie ก็จะบ่มีนะครับ ครับ อ่าส่วนราคานะครับก็จะ up ขึ้นอีกอยู่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเป็นเอาชุดก้อนการรวมทั้งเบิดนะครับ จะแตกต่างกันอยู่ที่หมื่นหมื่นเก่านะครับ ก็สนใจนะครับเข้ามาเบิ่งตัวจริงเลยนะครับ เจ้ากระทิง แอล สี่ศูนย์ สอง แปด นะครับ ครับสำหรับมือนี้ผมเซลเกมครับครับ
ผมเซลเบียร์นะครับผม
ก็ ครับ ขออนุญาตอ่าจบคลิปนะครับ เจ้ากระทิงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ